สวัสดิการดีๆ ในหน่วยทหาร สวัสดีค่ะ วันนี้ออมพาทุกท่านมาชมกิจกรรมโครงการตรวจสายตาและรักษาต้อกระจก ร่วมกับโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ณสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
สำหรับครั้งนี้ก็เป็นปีที่สองนะฮะที่เราทำโครงการตรวจสายตาและรักษาต้อกระจกนะครับโดยการผ่าตัดใช้เทคนิคใหม่นะฮะโดยการใช้อุลตราซาวด์แล้วก็ใช้เลนส์แก้วตาเทียมชนิดพิเศษในการที่จะช่วยรักษาให้กับผู้ที่ป่วยเจ็บนะครับซึ่งเราเน้นไปที่ข้าราชการคู่สมรสรวมถึง ผู้ ผู้ใหญ่นะฮะที่อยู่ในการดูแลของท่านและสามารถใช้สิทธิ์เบิกตรงได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราร่วมมือกับโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์นะครับ โดยท่านผู้อำนวยการณัฐยาเนี่ยท่านได้ให้การสนับสนุนมาสองปีแล้ว ซึ่งโครงการนี้เราตั้งขึ้นมาเพื่อว่าเป็น ประโยชน์กับตัวกำลังพลครอบครัวรวมถึงผู้สูงอายุนะครับที่รับเข้ารับการรักษา ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทหารเราอ่ะต้องมีวินัยทางการเงินในการใช้จ่ายนะครับเนื่องจากรายได้อาจจะไม่สูงมาก ฉะนั้นการที่นำโครงการนี้มาช่วยในการรักษาทั้งตัวคนครอบครัวรวมถึงบิดามารดาเองเนี่ยจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าต่อท่านเนี่ยจะใช้วงเงินหลายหมื่นบาทนะครับในการทำแต่ละครั้งเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนในภาพรวมและครั้งนี้เป็นปีที่สองซึ่งได้รับความร่วมมือจากตัวกำลังพลและครอบครัวเยอะมากเลยนะครับ เป็นครั้งนี้ห้าร้อยคนเลยจากปีแรกประมาณร้อยคนนะครับ ต้อง ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์โครงการที่เป็นประโยชน์นะครับ มาครั้งนี้นะในการรักษาก็คือใช้บัตรประชาชนใบเดียวจบเลยนะครับ รักษาได้ฟรีและก็มีประสิทธิภาพที่แท้จริงด้วยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอ่อเป็นโครงการที่ให้ความสะดวกแล้วก็ดูแลครอบครัว ไปทางครอบครัวของทหารนะคะเพราะนี่ก็ได้สิทธิ์ของลูกใช้สิทธิ์ของลูกที่รับราชการทหาร นะคะ ดีมากๆค่ะ
ค่ะได้มาตรวจตาที่นี่ทางหน่วยราชการทหารค่ะ รู้สึกว่าดีมาก การดูแล เอาใจใส่ดีมาก บริการก็ดีตานี้มากนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือเราให้ได้มาทำให้แสงสว่างกับสายตาเรา ไม่งั้นเราก็คงไม่มีโอกาสได้ทำหรอกค่ะ